ถ้าใครอยากได้หูฟัง นี่แหละครับ EDIFIER W สองสี่ศูนย์ ที เอ็น ครับ เป็นหูฟังตัวใหม่ล่าสุดนะครับจาก EDIFIER ครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องรีวิวไปพร้อมๆกันเลยครับ ไฟตัวนี้ครับเป็น แอล อี ดี สีขาวนะครับที่กำลังกระพริบนี่นะครับปึ้ง แลดูแบบพรีเมียมมากๆนะครับตัวนี้ โลโก้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนี่เคสก็แบบสวยหรูปิดแล้วก็จะมีไฟนะครับ แกะไปอย่างนี้นี่นะครับอู้เสียงดีมากครับ เหมือนมีคนมาร้องเพลงอยู่ข้างๆหูอ่ะมันเป็นเสียงแบบระดับพรีเมียมมากๆนะครับด้วยเป็น driver แบบ สิบมิลลิเมตรบวกหกมิลลิเมตรครับที่ทรงพลังมากๆครับ นอกจากนั้นครับยังมีการตัดเสียงรบกวนแบบ Active นั่นเองสามารถเล่นเพลงได้ครับได้มากกว่าหนึ่งวันโดยบลูทูธ ห้าจุดสาม นี้นะครับจะเป็นประสิทธิภาพที่ดีขึ้นครับและมีความเสถียรมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมนอกจากนั้นครับยังมี เอ ไอ ที่ลดเสียงรบกวนในการโทรครับนอกจากนั้นครับการควบคุมเนี่ยคุณสามารถกำหนดเองได้ไม่ว่าจะเป็นการปิดเสียงขณะสนทนาหรือแก้ไขสวิตช์โหมด เอ เอ็น ซี ถ้าใครอยากได้นะครับสามารถกดที่ตะกร้าสินค้าได้เลยหรือว่าลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับสำหรับหูฟัง EDIFIER ดับเบิลยู สองสี่ศูนย์ ที เอ็น นี้บอกเลยว่าเสียงโคตรดีครับดีมากแบบฟินอะฟังแล้วฟิน เหมือนมีคนมาร้องเพลงอยู่ข้างๆหู